สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อทีม Agile น่าจะเจอกันบ่อยๆนะคะ ก็คือเรื่อง requirement change หรือความต้องการที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยแหละค่ะ
ครับผมเป็นเรื่องปกติเลยครับในการทำงานแบบ Agile
ใช่ค่ะ แต่ปัญหาคือจะจัดการยังไงดีไม่ให้มันกระทบงานที่เรากำลังทำทำกันอยู่ใน Sprint นะคะ วันนี้เรามีเอกสารแผนรับมือกับ requirement change dot pdf อยู่ในมือ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูแนวทางกันค่ะ
เยี่ยมเลยครับ คือจริงๆ การเปลี่ยนแปลงมันเป็นธรรมชาติของ Agile อยู่แล้วนะ แต่ว่าการจัดการอย่างเป็นระบบเนี่ยสำคัญมากครับ ไม่งั้นคุณภาพงานอาจจะลดลงได้ หรือกระทบเป้าหมายหลักของ Sprint ไปเลย
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกที่เอ่อเอกสารพูดถึงเลยนะคะ คือเรื่องการประเมินผลกระทบ หรือ effort ที่ต้องใช้เพิ่มเวลาที่มี change request เข้ามา
ครับ อันนี้สำคัญมาก
ในข้อมูลเขาแนะนำให้ใช้เอ่อการประเมินแบบคร่าวๆ อย่าง story points หรือ teacher sizing
อ๋อครับ ที่เป็นการเทียบขนาดงานใหญ่กลางเล็กอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันจะแม่นยำพอเหรอคะ เพราะมันก็มีผลกับเวลาทรัพยากรที่ต้องใช้เพิ่มด้วย
อืมคำถามดีครับ คือความแม่นยำเนี่ยสำคัญจริง ๆ นะครับ อย่างที่บอกเพื่อป้องกันไม่ให้เรารับงานมาเกินตัว หรือประเมินน้อยไปจนทำไม่ทัน เอกสารก็ชี้เหมือนกันครับว่า ไม่มีวิธีไหนสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เขาเลยแนะนำว่าให้ผสมผสานหลาย ๆ วิธีเข้าด้วยกัน
อ๋อ ผสมผสานยังไงบ้างคะ
ก็อย่างแรกคืออาจจะต้องมี buffer หรือกันเวลาเผื่อไว้นิดหน่อย แต่อย่ามากเกินไปนะครับ แล้วก็ดึงคนที่เชี่ยวชาญเรื่องนั้นๆจริง ๆ มาช่วยประเมิน อันเนี้ยช่วยได้เยอะ
ค่ะ เข้าใจได้
แล้วก็ใช้เทคนิคที่ให้ทั้งทีมช่วยกันประเมินครับ อย่าง planning poker หรือ three point estimation ที่มองทั้งกรณีดีสุด แย่สุดปกติ คือมันจะช่วยลดมุมอับหรือ bias ของการประเมินแบบใดแบบหนึ่งไปได้
อืม ทำให้เห็นภาพรวมรอบด้านขึ้น
ใช่ครับ ก่อนจะตัดสินใจว่าจะรับ change นี้ไหม อาจจะใช้เครื่องมือเสริมอย่าง Impact Assessment Matrix มาช่วยวิเคราะห์ให้ชัด ๆ ไปเลย ว่ามันกระทบ scope time cost quality ตรงไหนบ้างมากน้อยแค่ไหน
โห ละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ และที่สำคัญสุด ๆ เลยคือ ทุกการเปลี่ยนแปลง ทุกการตัดสินใจ ต้องบันทึกไว้ใน Backlog อย่างโปร่งใสครับ ให้ทุกคนในทีมหรือ Stakeholder ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเห็นตรงกัน เข้าใจตรงกัน
โอเคค่ะ งั้นก็คือใช้หลาย ๆ วิธีช่วยกันประเมิน มี buffer บ้าง แล้วก็บันทึกให้ชัดเจน
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วถ้าเกิดเอ่อการเปลี่ยนแปลงนั้น มันดันมากระทบงานที่เรากำลังทำอยู่ หรือกำลัง test อยู่พอดีล่ะคะ อันนี้จะทำยังไงดี
ครับ อันนี้เป็นเคสที่ต้องจัดการเร่งด่วนเลย ถ้ามันกระทบงานในมือจริง ๆ นะครับ สิ่งแรกสุดเลยคือต้องสื่อสารในทีมให้เร็วที่สุด
สื่อสารในทีมก่อนเลย
ใช่ครับ อาจจะต้องหยุด test ส่วนที่เกี่ยวข้องนั้นไว้ก่อนชั่วคราว แล้วก็ใช้จังหวะ Daily Scrum หรืออาจจะเรียกคุย Backlog Refinement กัน เพื่อคุยเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย ว่าจะจัดลำดับความสำคัญใหม่ยังไง จะปรับแผนใน sprint นี้ยังไงได้บ้าง
อืม ต้องคุยกันด่วนเลย
ครับ นอกจากนั้นเอกสารก็มีแนวทางเสริม อย่างเช่น อาจจะลองใช้ incremental testing คือทยอย test ไปทีละส่วนที่เกี่ยวเนื่องกัน เพื่อลดผลกระทบกับระบบส่วนใหญ่ที่มันเสร็จไปแล้ว หรือที่ไม่เกี่ยวข้องกัน
อ๋อ ค่อยๆ ทดสอบไปทีละส่วน
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือ เขาแนะนำให้ทำ root cause analysis ด้วย
วิเคราะห์สาเหตุเหรอคะ
ครับ วิเคราะห์ว่าทำไม feedback หรือ change request อันนี้มันถึงมาช้าหรือมาผิดจังหวะ เพื่อหาทางป้องกันไม่ให้ปัญหานี้มันเกิดซ้ำๆอีกในอนาคต
โห อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่พยายามปรับปรุงกระบวนการไปเลย
ถูกต้องครับ แล้วก็สุดท้ายคือการบันทึกบทเรียนหรือ lessons learned จากทุกครั้งที่มี change ใหญ่ๆเกิดขึ้น มันก็จะเหมือนสร้างภูมิคุ้มกันให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นในระยะยาวครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ฟังดูเป็นระบบดีมาก ทีนี้ถ้ามองภาพรวมใหญ่ขึ้น มีกลยุทธ์หรือเครื่องมืออื่น ๆ ที่เอกสารแนะนำเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีครับ มีอีกหลายอย่างเลย อย่างแรกคือการปรับปรุง feedback loop หรือวงจรการรับ feedback เนี่ยให้มันสั้นลงเร็วขึ้น เช่น อาจจะมีการ review requirements หรือ demo งานให้ลูกค้าหรือ stakeholders ดูบ่อยขึ้น ถี่ขึ้น
เพื่อจะได้จับการเปลี่ยนแปลงได้เร็วขึ้น ถูกไหมคะ
ใช่เลยครับ ยิ่งรู้เร็ว ยิ่งปรับตัวง่าย อีกเรื่องคือการจัดการ stakeholders ครับ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ต้องสื่อสารผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงให้เขารับทราบอย่างชัดเจน แล้วก็ชวนเขามาช่วยกันจัดลำดับความสำคัญ ให้แน่ใจว่าสิ่งที่ทีมกำลังจะทำเนี่ย มันสอดคล้องกับเป้าหมายทางธุรกิจจริง
อืม การสื่อสารกับ stakeholders นี่เป็น key เลยนะคะ
ๆ ครับผม แล้วก็มีการใช้ Agile Metrics หรือตัวชี้วัดเข้ามาช่วยดูภาพรวมครับ อย่าง Sprint Burn Down Chart ที่ไว้ดูว่างานใน Sprint ลดลงตามแผนไหม หรือ Cumulative Flow Diagram ที่ช่วยให้เห็นคอขวด หรือการไหลของงานในกระบวนการ พวกนี้จะช่วยให้เราเห็นผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงต่อภาพรวมได้ชัดขึ้น
ค่ะ เหมือนมีแดชบอร์ดคอยดูสุขภาพของโปรเจกต์
ประมาณนั้นครับ แล้วก็สุดท้ายคือการบันทึกการเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญไว้ในระบบจัดการงานที่เราใช้อยู่ ไม่ว่าจะเป็น ClickUp Jira หรืออะไรก็ตามแต่ เพื่อให้มันมีหลักฐาน มีที่มาที่ไป สามารถใช้อ้างอิงได้ในอนาคต
โอเคค่ะ งั้นก็แปลว่าจริง ๆ แล้วมันคือการผสมผสานหลาย ๆ อย่างเลย ทั้งการสื่อสารที่ดี ทั้งภายในทีมและกับ stakeholders การจัดการที่เป็นระบบ การใช้เครื่องมือวัดผลเข้ามาช่วย แล้วก็การบันทึกข้อมูลอย่างโปร่งใส
ถูกต้องครับ คือแผนเริ่มต้นอาจจะดีแค่ไหน แต่พอเจอ change เข้ามาจริง ๆ เนี่ย การมี framework และเครื่องมือที่เป็นมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็น impact analysis estimation techniques ที่หลากหลาย หรือ agile metrics เนี่ย มันจะช่วยให้การบริหารจัดการมีประสิทธิภาพมากขึ้นจริง ๆ เป็นการสร้างกระบวนการที่มันแข็งแกร่งและยืดหยุ่น ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆ
ค่ะ เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ สรุปก็คือการรับมือ requirement change ใน Agile เนี่ยมันต้องอาศัยแนวทางที่เป็นระบบมาก ๆ ต้องโปร่งใสสื่อสารกันดี ทั้งภายในทีมและภายนอก ตั้งแต่การประเมินผลกระทบ การจัดการงานใน sprint ไปจนถึงการใช้เครื่องมือวัดผล แล้วก็เรียนรู้เพื่อปรับปรุงอยู่เสมอ
ใช่เลยครับ หัวใจหลักคือตรงนั้นเลย ทีนี้ผมขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดต่อยอดกันดูนะครับ
ได้เลยค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
คือนอกจากที่เราจะจัดการการเปลี่ยนแปลงที่มันเข้ามาแล้วเนี่ย ทีมจะสามารถทำงานในเชิงรุกมากขึ้นได้ไหม เช่น จะมีวิธีกลั่นกรองหรือปรับแต่ง requirement ก่อนที่มันจะถูกดึงเข้ามาใน sprint ได้อย่างไรบ้าง เพื่อที่จะลดโอกาสที่จะเกิด change ใหญ่ ๆ ที่มันจะส่งผลกระทบรุนแรงในภายหลังนะครับ
โอ้ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ ชวนคิดต่อเลยว่าจะป้องกันหรือลดแรงกระแทกตั้งแต่ต้นทางได้อย่างไรบ้าง
ครับผม ลองไปคิดกันดูครับ